เอา ช่วยหน่อยอ่ะช่วยเอาไปเก็บด้วยนะคะ โอ้ยหนักพี่น้องเอ้ย วางไว้ลูกวางไว้ โอ้ตรงไหนดีตรงไหนดีวางตรงไหนดี วางตรงไหนดี พ่อโอ้ยหอมพ่อโอ้ยแม่ เอ้ย
ไป
ตรงไหนลูก ไว้ไหนนะ โอ้นะหอมพ่อกับหอมแม่ ตรงไหนลูกเอาไว้ตรงไหน อันนี้ใครลูกอ๋อนี่ใครใครคะใครพ่อ กับแม่ เอาวางหน่อยค่ะเอาวาง แม่
ไว้ด้วยกันนี่
ไว้ด้วยกันนี่ไว้ด้วยกันนี่
กันเนี่ยกันเนี่ย
ไหวไหมไหวไหมพี่พลอย
กันเนี่ย
อ๋อพี่พลอยโอ้ย no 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 ห้ามเหยียบพ่อกับแม่เอาขึ้นเลยค่ะขอโทษเลยค่ะขอโทษพ่อกับแม่เลยค่ะทำผิดแล้วเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้เอาขึ้นเอาขึ้นมาโอ้ยตดพ่อ เอาขึ้นมา
หนัก
หนักหนักอ่ะขอโทษเลยขอโทษพ่อกับแม่ก่อนขอโทษค่ะก่อน
โทษ
หนูเหยียบอ่ะเป่าให้พ่อโอ้ยเป่าเอ้ยเป่าโอ้ยเป่า เป่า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 แล้วบัดนี้ขอโทษก่อนขอโทษก่อน ฟัง
จับแจ้จับแจ้
ขอโทษก่อนหรือยัง
ขอโทษ
ไหนยกมือดีๆไหว้ดีๆโอเค จ้านั่นแหละ โอเค เก่งมาก เอาไว้ตรงนี้นะ ขอโทษแม่โอ้ยน้องเพชร
เอาไหม
เอาเท้าไหมเอาค่ะ
ขอเช็ด
ขอเอาค่ะ โอ้เจ๊ใส่ถุงเลยใช่ไหมคะ
เรื่องใครรอนน
อ๋อ
จะไปคุยดูดูเลย
อ๋อตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้เจ๊
ดูกับแกตรงนี้เหรอ นี่น่ากลัวไหม น่ากลัว กลัวไหม
อาเต้
จับแจ จับแจ
โอเค
จับแจไปออกไปข้างนอกยายร้อนยายร้อน ออกไปข้างนอกกัน ออกไปข้างนอกค่ะยายร้อนโอ้ น่ะเห็นไหม รองเท้าใครอะลูก ของพลอยทำไมมีข้างเดียวอะลูก มันหายไปไหน รองเท้าเราหายไปไหนปิดประตูหน่อย มาใส่รองเท้าก่อนลูกมาใส่รองเท้าเร็วนี่ยายจะเข้าออกกำลังกายนี่ใส่รองเท้าก่อนเร็ว โอเค มายายใส่รองเท้าให้ก่อนลูกเอ้ยถ้าหนูจะไปหนูต้องใส่รองเท้าเข้าใจไหมคะ หนูต้องใส่รองเท้านะ หนูต้องใส่รองเท้าเข้าใจไหมคะ อุ้ยเปิดเต็ม พี่โซ พี่โซไปเอาแพมเพิร์สที่น้องหน่อยลูกสองผืน อยู่ในห้องบ้านอยู่ในบ้านลูก สีฟ้านะ
ให้ช่วยนะป๊า
อยู่สีฟ้า เอาให้น้องหน่อย
ไม่ต้องไปตม
ยายน้องเพชร
ไม่ได้นะว่าใคร
ไปออกกำลังกายเอาแพมเพิร์สมาให้หน่อย พี่พลอยจะออกกำลังกาย
ตัวเลยทุกอย่าง อุ้ย
อุ้ย เมื่อเช้าตดอีกแล้วเหรอ หนูยังไม่อึเลยไงหนูก็เลยตดบ่อย
ไปที่
แม่ขอดาวให้ยายยัง
เรา
ขอดาวค่ะเพราะว่าหนูยังไม่ได้ดาวเลย หนูได้ศูนย์มากึกเลย ไปแล้วเหรอ พี่พอพี่เพชรน้อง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 เพชรโดนอะไรเหยียบอะไรลูก น้องเพชรอึแล้วตอนนี้ น้องเพชรอึแล้วตอนนี้ จะสังเกตเบื้องด้านถอยไหลสดเมื่อไรน้องเพชรเนี่ยสิเอาเลยได้ใส่กล่องเลยได้ซูมือ ฮะมาใส่รองเท้ามาลูกมา มาใส่รองเท้าหน่อย ใส่รองเท้าหน่อยเรียกน้องเข้ามาเรียกน้องเพชร เพชรมาใส่รองเท้าลูกมาเพชร เพชรอย่าไปทำเขาเพชรอย่าไปทำ น่ะไม่เอาแล้วน่ะไม่เอาแล้วน่ะเจ็บแล้วน่ะ